F ใส่ FC ทุกท่านนะครับช่องภูผาชัยชาแนล
ต้อง
ไปกึ่งกลางไปกึ่งกลางเอากึ่งกลางกึ่งกลางประเดิมให้นะครับจ่ายจ่ายจ่ายประเดิมประเดิมเปิดร้านครับ ประเดิมเปิดร้านต้องซื้อก่อน
ต้องซื้อก่อน
เรากูหูใจบ่แต่มันแปลก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมไปซื้อด้วย
เลย
ไอ้นั้นเลยเวลาแล้วฮะ
เลยเวลา
เจ้าเจ้าน่ะเป็น
แปดโมงแปดโมงต้องต้องเปิดก่อนแปดโมง
อันนั้นจะโต๊ะ
ฮะ
โต๊ะอะไร
ฮะ
โต๊ะสุเทพ
เอียวตามเอียวตาม
แอด
เทพสุเทพชัยใช่ไหม
แอดชัยมันมีขนมที่มากินกับกาแฟประเดิมเลย
ฮะ โอ้
ตั้งตั้ง
ผมเพิ่งจะเอาเมื่อเช้าก็เอาเพิ่งเอาทีพีสองแก้วครับป้า
แล้วมาต่อเมื่อเช้าได้เมื่อเช้าได้คลิป
เอาฝากไว้นี่
แต่ แต่มีความรู้สึกยังไงมันจะเป็นลูกค้าหรือว่าเหมือน อะไรสักอย่างที่มาแบบ
ไม่
อยากกุซ่า
ป้าเข้าใจว่าลูกค้าน่ะ ถ้าร้านมันอร่อยเนี่ยนานแค่ไหนเขาก็รอ
เออ
มันที่เรารออยู่นี่คือ รอเพราะว่ามันอร่อยไง
ไม่
ไม่อยากจะไปร้านอื่น
ไม่กดดันหรือเปล่านี่กดดันหรือเปล่า
กดดันหรือเปล่าก
ดดันกดดันคนคนชงหรือเปล่า
ก็นี่แหละความจริงสิฮะนี่รอเสิร์ฟเนี่ย
เออรอเสิร์ฟ
โอ้ยวันนี้ได้คนเสิร์ฟ
ป้าเสิร์ฟ
เออลุงสั่งป้าเสิร์ฟทุกคนก็เลยไม่ยอมไปไหน
เออ
โชคดีมากนะวันนี้น่ะ
อันนี้
เอาแก้วยิบเอง
รอ
อ่ะถือมาไม่ไปคนละอันถือไว้ถือไว้
เขาได้ละหลอดนึงหยิบหลอดไป
โอ้ยเอาหลอดไว้ก่อนนะ
เอากาแฟร้อนกาแฟเย็นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสุเทพ
กาแฟร้อนก็มีหลอดของมันอยู่นะ
เอาหลอดไว้เอาหลอดไว้ป้าบอกเอาหลอดไว้ก่อน
เอาหลอดไว้ก่อนเอาหลอดไว้ก่อน
อ๋อหลอด
เอาบังกล้องหมด
เป็นสองแบบ
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
คึกคักมาก
นะ
มีเย็น
ร้านมาคึกคัก
เดี๋ยวไป
มีกาแฟเย็นกับกาแฟปั่น
ครับ
ไปกดดันอีกแล้ว
โก้ทีบีซีด้วยนะคะ
เขาเข้าห้องหอไปแล้ว
เอาเข้าห้องแล้ว
อ่าเรียบร้อย
นั่น
เจ้าสาวเจ้าบ่าว
เอาแล้วอ่ะอ่ะ
รอนะครับ
นี่หลอดออกมาถูกไปแล้ว
เอาเอาเอาไปเร็วเร็ว
มันจะมีกาแฟเย็นกับกาแฟปั่น
ไม่ เข้าต้องเข้ามาต้องเข้ามาจุ๊บเพิ่มความไว
แล้วกาแฟร้อน
เพิ่มความหวานเพิ่มความหวาน
เพิ่มความไวเพิ่มความหวานไม่ได้เพราะว่าบางอันเขาไม่ชอบหวาน
อืม
ตอนเนี้ยทุกคนกำลังรอคิวอยู่ต้องเพิ่มความไวก็เลยไปจุ๊บสองที
เอา
จะได้กระตุ้นกระตุ้นหัวใจ
ลูกค้ารู้สึกลูกค้าจะปวดคนขายนะ
เดี๋ยวโทรหาพนักงานก่อนนะพนักงานตื่นหรือยัง
โอ้
วันนี้ยังไม่มา
เจ้าของร้านต้องมาเผาร้านงานก่อน
พนักงานตื่นหรือยังวะเนี่ยโทรสดๆเลยนะเพราะว่า
ป้าเปิดร้านมีโปรโมชั่นอะไรนะครับป้า ยังยังเหรอ
โอ้โหไอ้นกมันกลัวทุดเอียมมันไม่สวยแบบไม่สวยป้าพันว่ะคนขี้ไหลจะได้เอี่ยมสวยว่ะ
ลาเต้เย็น
ป้าสั่งแล้วเอียมอ่ะ ป้าสั่งมาสิบผืน
อื้อหือ
ลาเต้เย็น
เป็นผ้าดักแด้ผ้า
นี่ผมนี่แหละ
ว้าว
เขาบอก
เต้เย็น
นี่ตังค์
นี่นี่คนนี้
หลายแบบอะไรของใครลาเต้เย็นอ่ะ
ผมครับ
ของสุเทพครับกับ
ลาเต้เย็นได้แล้ว
นี่ครับลาเต้เย็น
ของพี่สุเทพเหรอ
ครับสองแก้วกับคาปูผมด้วย
สองแก้วร้อยเหรอ
ครับสองแก้วร้อย
จ่ายด้วยกันเหรอ
กับแก้วละห้าสิบบาทตัวเย็นน่ะสุด
ครับ
ใช่ไหมจ่ายด้วยกัน
ใช่ใช่
เอาวันวันนี้มันตั้งร้อยแก้วต้องจ่าย
ยังครับป้าแปดโมงแปดโมงครับ
เริ่มแปดโมง
อันนี้
แปดโมงต้องเสียตังค์
ใช่ครับ
อันนี้เขา
โอ้แสดงว่า
ประเดิมก่อนประเดิมก่อน
แสดงว่าเป็นลูกค้าที่เหนียวแน่นมาก
ผมเป็น
ไม่ยอมกินฟรี
ฮะ
ผมเป็นลูกค้าประจำป่ะ
ฟรีก็กินฮะ
ฟรีก็กิน
เดี๋ยวรอบฟรีต่างหากครับ รอบฟรีต่างหาก ใช่ครับ
อีกเก้านาที
ฮะ
อีกเก้านาที
การที่แพงบอกเดี๋ยวเอาใหม่
ได้เลิกอีก
สั่งใหม่ได้ไหม
เนี่ยที่เราสั่งไป
โอ้โหเจ็ดโมง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่อีกเก้านาทีที่สั่งไปจะได้ไหม
สรุปว่าเย็นนี้ไม่ไม่ไม่ออกแสงแน่นอนใช่ไหมวันนี้ร้อยแก้วนะไม่ออกแสงแน่นอนใช่ไหม
โอ้ยตีสองอีกก็ค่อยอ่ะ
อืม
ถ้าเสาร์อาทิตย์อาจจะมี FC มาเยอะอยู่ก็อาจจะ
ใช่
FC ทานด้วยนะเนี่ยแต่วันนี้
วันนี้วันศุกร์
วันศุกร์
มันสูก็โอ้ก็นางรำอีกเนี่ยป้า
นางรำใช่ไหม
99อีกอะ
คนแล้ว
ทั้งหมดอะ
กินกาแฟ
รำตอนเย็นใช่ไหม
ใช่ครับห้าโมงเย็น
กิกาแฟไหมตอนเย็นเนี่ย
กิน
ไม่ใช่ร้านกาแฟปิดก่อนเหรอ
นี่นะครับ
โอ้ไม่ครับ
ครับของผมนะครับ
จะเปิดรอนางรำใช่ไหม
เย็น
ใช่ครับ
ชิม
ไปเดิมไปเดิมนางรำเลยครับในพื้นที่จะได้ชิม
ถ้าถ้านางรำ99 คนแล้วมาพึบทีเดียวเนี่ย ประมาณสักตีสองเนี่ยจะเสร็จไหม
โอ้
ไม่รู้แหละงานนี้
ต้องต้องคิดวิธี
อีกพึบเดียวเลยเหรอชิมหลายๆรอบ
ใช่
แล้วก็ก็เขารำ99
อืม
คนใช่ไหม
ไม่รู้ยังไม่รู้
เพราะว่า
พี่ชัยบอกว่าพี่ชัยบอกว่าต้องอมไปใต้ลิ้น
อ่า
ถ้าชงมาไว้
อมไปใต้ลิ้นใช่ไหมพี่
ว่าน้ำแข็งละลาย หรือว่าทรง
ยังกับไวน์เลย
จะไว้
ต้องอมไปใต้ลิ้นก่อน
เพื่อได้รสชาติและกลิ่นใช่ไหม
ห้าทุ่ม
เออจะได้รสชาติออกมาแล้วก็กลิ่น
มันกระดอกแสงแล้วเขาเนี่ย
อืม
มันเหมือนแสงหิ่งห้อยเห็นไหมเวลาเราไปในหนังในอะไรเนี่ยเขาเห็นแสงหิ่งห้อยเนี่ย
อืม
หน้าเราจะเป็นอย่างนั้นคืนนี้ว่าทุกคนจะออกแสง
จะอยู่ด้วย
ระยิบระยับ
ด้วยกันเพราะว่ามันเยอะ
มึงขึ้นออกแสง
มันขึ้นออกแสง
อืมไฟดับ
ไฟดับ
ไต่ไฟแมปแมปเต็มตรงหน้า
มึงขึ้นในไฟดับลูกลูกกันจักคืออิหยัง
เออ
ไอ้ถูพื้นเพื่อนน้ำมนต์ก็ไอ้เปี่ยวเอาถูพื้นสองคนเอาแมมมาแมมอยู่
เออ
ไฟมาเฮ่บางใหญ่หนึ่งจับเครื่องดูดฝุ่นดูดไปเบิดแบบไฟดับมาเดียวลูกค่อยเสียสติเลยสี่ห้าทุ่มมันดูดฝุ่นอยู่น้ำมนต์อ่ะ
โอ้
ว้ายมาลูก
สี่
นอนเถอะลูกเอ้ยว่ะพอดีเครื่องดูดฝุ่นมันชาร์จได้นะขี่มอเตอร์ไซค์มาเอาตรงนี้เลยนะ
ครับ อืม
ตอนไฟดับชาร์จไม่ได้ไงแบตหมด
ครับ
ไฟจะมาตีถุ่มกว่าหาถุ่มเหลง
ไว้กันแล้วกันได้เข้ากระดูดฝุ่นกันต่อละ
ไฟมาดูดฝุ่น
เออดูดฝุ่นต่อเลยก็เอาปั๊บพนุ่มมาให้ใส่เองก็ถูพื้นนะแม่สองคนก็ไอ้เปรี้ยวว่าสิว่าถ่ายคลิปซะบ่ว่าซุ่มนี่ว่ะดูคำเจ้าของมาจากนอน
มันจะเติมไม่ได้บ่เนี่ย
โอ้ย
กระบาอยู่
อ่ะ
ว่าโอ้
เติมไม่ได้ปะ
โอ้ย
ป้าป้า
โย่
มันจะค่อยๆจิ้มนี่มันดูดวับเดียวเลย
ไม่ไม่มันเย็นมัน
กินอยู่ข้างในดูแล้ว
มันเย็นแล้วถ้าเรากินนานๆจะ
ไว้ฮะ
จืด
อันนี้ไม่ยากนะถ้าลูกค้าแบบนี้นะลูกค้ากลัวแบบนี้ใช่ไหมหมดแล้วว่าไงนะเมื่อกี้เนี่ย
เติมใหม่นะ
เติมใหม่ก็จ่ายตังค์ใหม่
เออ
ใช้แก้วเดิมใช่ไหม
ใช้แก้วเดิมได้
เติมได้สบายเลยเติมทุกครั้งจ่ายตังค์ทุกครั้ง
ครับ
เติมได้เต็มเลยกล้องเขาข้างหลังอ่ะเติม
เต็มเต็มๆยาง
แต่ผู้เฒ่ามาทางหลังอ่ะเหมือนพี่น่าแหละแต่เกี่ยวเดียว
ยางไปอีกสามแก้วพุ่นเด้อครับนี่สี่แก้วพุ่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็สิได้ไปอันเอารถไปบุญมือไรบาทนี่ลุงมาก่อนโทษตามมากันนะ
โทษเลยป้า
โทษแล้วบ่พยาพลโทษแล้ว
อุ้ยนี่
แต่ไอ้นุดีอย่างหนึงนะ
แปดโมง
เปิดร้านกาแฟมันดีอย่างหนึ่งไอ้นุอ่ะธรรมดามันตื่นเที่ยง เดี๋ยวนี้สักเก้าโมงมันมาแล้ว
ครับ
แต่ว่าความรับผิดชอบมันดีขึ้น ก็เดี๋ยวหา หาอะไรนะเขาเรียกอะไรโรบัสต้าหรืออะไร คนที่ชงเขาเรียกอะไรนะ
โรบัต้าครับ
ไม่ไม่คนที่ชงอ่ะโรบัสต้า
บาริสต้า
เป็นบาริต้า
โบเลสอะไรนะ
บาริสต้าอะไรสักอย่าง
บอริต้า เดี๋ยวจะหาบริต้าสวยๆไว้ให้มันคนหนึ่ง
อื
จะได้มาในตีห้า
ม
ผู้หญิงเรียกบาริตี้หรือเปล่า
แม่
ฮะ
ผู้หญิงเขาเรียกบาริตี้ผู้ชายเรียกบาริต้า
บริตี้มาจากไหนวะเนี่ย
ไปตัว
ฮะ
ไปไปได้ ไปได้จริง
ไปน้ำไปน้ำขุ่นๆเลยนะ
ในหนังจีนยังมีเสี่ยวเอ้อเสี่ยวอี้เลย
ๆ โอ้
จีนมีเสี่ยวเอ้อเสี่ยวอี้เลยใช่ไหมล่ะ
มีเสียงเออด้วยว่ะ
โอเคนะครับตอนนี้ทุกคนก็
ตอนนี้กำลังรออย่างใจจดใจจ่อ
อย่างนะ
กินกาแฟ
ผม
กดดันคนช
ร้านลุงพลป้าแตนนะครับ
หมดแล้วนะครับนะของผมนะครับก็
พี่เหน่งรอไม่ไหวไปลงคลิปก่อนแล้วนะ
ไปคลิป
ครับผมแม่ประพัดสอนกดให้นะครับ
โอ้ลุงก็แต่เช้าเนาะหกหกโมงหกโมงนี่คือรันเครื่องแล้ว
รอรอกาแฟจนเหือไหลหลังอะ
ครับ ตอนนี้แดดไล่
แดดไหลหลัง
หกโมงกว่า
ป้าเอาเอา
อืม
มามาได้ป้า
มี
ใช่
มีที่ไปเที่ยวไอ้
คาปูชิโน่
สวีท
สาวสวยเลย
กับลุงพันธุ์ลุงพลหมดนี่นะ
ป้าจะไปสวีทนะครับ
สวีทกับลุงพันธุ์ลุงพล
เอา
เกี่ยวบอก
ของผมคาปู คาปูผมครับเหลือเอสเปรสโซ่อีกสองนู่น
มีผงด้วย
รสชาติลุงพลเป็นยังไงอ่ะ
โอ้อร่อยครับป้าเป๊ะ
ไม่ได้เข้าปากอร่อยแสดงว่ายังไม่ไม่
ชิมแล้วครับเมื่อวาน
เมื่อวานวันนี้เหมือนกันไหมชิมดูก่อน
เมื่อวาน บัวครับ ผมว่าน่าจะเหมือนกันนะ
เอสเปรสโซ่เย็นสองแก้ว
แต่ลุงเป็นคนจริงๆคนนั่นนะเป็นไง
ครับผม
เนี่ยลุงลงสูบ
อื้อหือ
ฮะ
สูตรเดิมเลยป้า
ยังอยู่ใช่ไหม
ครับ หอมมันนะครับ ติดหวานนิด
โอกาสสั่งลุงกับป้ากันตอนนี้แหละ
พอดีๆ ครับ ตอนนี้จะได้ใช้ลุงกับป้าได้ตอนนี้แหละ
ไม่สั่งก็สั่งได้แต่ลุงก็สั่งป้าไม่ได้
เขาเป็นลูกค้าเด้เขาเป็นลูกค้าเด้เขามาเสิร์ฟ
สั่งป้า
ป้ายืนดูเฉย
ไปเอามาเสิร์ฟอยู่นี่ไปเร่ง
เออ
สั่งลุงได้สั่งป้าไม่ได้นะถ้าสั่งป้านี่
ไป ไปเร่งกาแฟจะมาบอกอยู่นี่
แต่ว่าแต่ว่าสั่งแต่ว่าสั่งกันแล้วถ้าจะได้กินเงินน้ำน้ำใส่เกลือ
เออ
เกินไป
ยาตอดวะ
อย่าต่อ
อันนี้เฮ็ดแนวกอให้กันได้อะไรติกอได้เกาะอะไรเกาะ
อืม
เสื้อแนวกอนดิ
ไปซื้อแบบ
ติดนะ
ซื้อตะขอเกาะมายิงใส่เลยป้าง่ายจบ
ซื้อแต่แบบตะขอกออันที่ห้องกอผ่านะ
อ่า
เอา
ที่แขวนผ้าเช็ดตัวในห้องน้ำแบบเป็นตะขอมีตั้งหลายแบบ
เออเอาสกรูมายิ่งกัน
อ่า
ไม่ต้องเอากาวสองนาเอาสกรูยิ่งเอาเอาแนวตะขอ
กาสองหนาแล้วมันต้องคลองนี่นะคลองคลองคลองไม่อยู่เลย
มันมีตะขอเดี่ยวก็มีครับ ตะขอเดี่ยวตะขอคู่
มาที่แรก
แบบเป็นตะขอเดียวหั่นน่ะ
นึกว่าไฟเอาไฟมาเผาคางคางฟ้าลานวะ
เออ
ยังไม่ได้ขายกาแฟเลย
เออ
แค่เอาไฟมาจุดแล้วมันเนี่ยสะดวะ
คนสุดท้ายก็เป็นพ่อใหญ่พล
พญายพ่นพวกเรามันยังได้สินถ้าแรกแล้ววะเอาสีมาพ่น
ซิว
ถ้าอะไรกับสีพระพลสุดยอดแก้ว
เอออ่าโอเคค่ะ FC ก็มาเนี่ยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม ผู้ใดสนใจสนจิตสนใจ.